สวัสดีครับวันนี้มีของเด็ดมาแนะนำกันแหละ พี่สาวเราซื้อมาร์กตัวใหม่มาให้เป็นมาร์กที่ช่วยเรื่องสิว พอดีเลยครับเพราะว่าตอนนี้สิวโจมตีหนักมากเกิดจากการใส่หน้ากากแล้วก็สะสมมาเป็นเวลานานนะครับไอเราก็อยากจะรู้ว่ามันดีขนาดไหนก็เลยจัดเป็น challenge ทามันไปเลย 10 วันติดๆนะครับมาดูกันว่าผลจะออกมาเป็นยังไง ซึ่งพี่สาวเราบอกว่ามาร์กตัวนี้เนี่ยถ้าทาลงไปบริเวณตรงไหนแล้วซึมกว่าปกติ ถ้ากลัวว่าผิวตรงนั้นเรามีปัญหานะครับมาร์คเขาก็จะลงไปช่วยบำรุงแล้วก็ซ่อมแซมผิวของเรานั่นเอง ซึ่งวันแรกอะที่มาร์คไปอะวันนั้นยังมีสิวเล็กๆข้างแก้มอยู่เลย แต่เช้าวันถัดมาสิวนั้นยุบไปแล้วอะมันดีอะไรขนาดนั้นน่ะ มาร์คทิ้งไว้เป็นเวลา 20-25 นาทีนะครับ จากนั้นก็ไปล้างน้ำออกแล้วก็บำรุงผิวตามปกติของเราได้เลย และนี่ก็คือผิวของวันที่ 10 นะครับ ก็คือหน้าเนียนผ่องมากไม่มีสิว แล้วก็รอยสิวจางลงไปเยอะเลยครับ ส่วนอันนี้ก็คือผิวหน้าในตอนเช้านะครับ ใช้แดดธรรมชาติเลยไม่มีไฟส่องใดๆนะครับ รู้สึกพอใจมาก ติดใจไปแล้วอ่ะ ไปหาซื้อกันนะทุกคน